สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเที่ยวชมงานกาชาดนะครับผม อันนี้จะเป็นบูธภริยาทหารเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมีสนามยิงปืนด้วยครับ60 บาทครับ นะครับมีจำหน่ายชุดทหารด้วยครับ มีเสื้อกางเกงครับนี่ครับ
มี fish and chips อยู่ทางด้านหน้าเลยนะจ๊ะน่าทานทุกอย่างนะครับทำใหม่ๆสดๆ
นะครับมีชุดทหารด้วยครับหมวก100 เดียวเสื้อ250
นะครับทางด้านนี้เลย
กางเกง200ครับ
นะจ๊ะ Fish and chips นะจ๊ะทางด้านนี้นะครับอร่อยแน่นอนนะจ๊ะซื้อฝากคนที่บ้านรับรองไม่ผิดหวังทานเองก็ได้นะครับเดินเมื่อยแล้วมาทางด้านนี้เลยจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำบางปูนะครับไม่ต้องไปถึงบางปูนะฮะ มีมาบริการถึงที่นี่เลยนะครับ เชิญทางด้านนี้ได้เลยนะจ๊ะได้ยินเสียงนี้แล้วแวะมาได้เลยนะครับมีของอร่อย
เรียนเชิญทุกท่านนะคะได้มาร่วมทำบุญกันนะคะ
อันนี้สมาคมแม่บ้านทหารบกครับ ช้อนไข่ด้วยครับ25 บาท ครับผมครับ
ใหญ่ยังอยู่นะคะทีวี
นี่ฮะมีสลากกาชาดด้วยครับ100 เดียว โอ้ด้านในมีตักไข่ด้วยครับ อันนี้สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยครับ บูธนี้นะครับสมาคมแม่บ้านครับ ครับ ยิงปืนด้านนี้ก็มีครับ
แต่ถ้า4ใบรับคูปองน้ำดื่มฟรีตักไข่ด้านในนะคะ
ตอนนี้ยิงปืนเลเซอร์ครับ
ตอนนี้แถวยังไม่ยาวนะสามารถตักได้รวดเร็วเลยค่ะตักไข่เสร็จแล้วยิงปืนเลเซอร์ต่อได้นะคะ
อันนี้ของกระทรวงกลาโหมครับ
ตักไข่ลุ้นรางวัลใหญ่กับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะจ๊ะ4ใบ100 บาทใบเดียว25 บาทนะคะตักไข่เสร็จแล้วอากาศร้อนๆนะคะไปยิงปืนเลเซอร์ต่อได้อากาศเย็นๆจ้า ยิงแล้ว10นัด50 บาทสกอร์เกิน95คุณพ่อได้เลยค่ะ
ครับ
ก็ได้4
นี่ครับด้านในจะมียิงปืนครับ
เชิญนะครับแวะร้านกรุงเทพมหานครกันสักนิดหนึ่งนะฮะแวะมาลุ้นรับโชคกับปิงปองหรรษานะครับปิงปองหรรษาเพียงใบละ30 บาท
ยิงปืน 60 บาท
เท่านั้นนะครับ
ได้ 10 นัดนะครับแวะเข้ามาได้ครับ
เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเรียน
นะครับบูธโปโลคนเยอะมากครับผมเซลล์ราคาถูกมากเลยครับ รองเท้าคู่ละ179ครับมีหลากหลายไซส์ครับ นี่ครับเสื้อยืดคอกลมก็มีครับโอ้เสื้อเชิ้ตครับ คอปก199ครับคอปก ครับ199เสื้อโปโลครับคอปก นี่เสื้อยืด99เองครับเสื้อยืด โอ้เซลล์ถูกมากครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีครับ นี่ครับน้ำแตงโมปั่น40 บาทครับ ครับเนื้อเลยครับ นี่ครับมีบูธจักรยานยนต์ด้วยครับ
สอบถามได้นะคะแวะเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะเริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกรุ่นเลยนะคะเอกสารใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียวเลยแวะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะพี่ของเราฟรีดาวน์ทุกรุ่น
Honda ครับ ครับถ้าใครสนใจก็มาได้เลยครับ
บัตรคิวที่ 899
เลยนะคะ
ฟรีดาวน์ทุกรุ่นเลยครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะคะแวะเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะ
นี่ไมโลครับ
บัตรคิวที่ 900 มาด้านนี้ได้เลยนะคะ
เสื้อผ้าแตงโมก็มีครับ นี่ ด้านหน้าจะเป็นบูธและตะซอยครับ นี่ครับบูธและตะซอย
สุดๆให้เลย
ครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างครับ อ๋อด้านนี้จะเป็นชุดชั้นในครับ
อยากจะผ่อนหรืออยากจะซื้อเป็นเงินสดค่ะที่งานนี้นะคะเราให้ราคาที่ดีแล้วก็ถูกที่สุด
ครับ เยอะคนเยอะมากครับ นี่ชั้นในด้านนี้ก็มีครับ
ที่ทาราที่พี่ซื้อให้วันนู้น
นะครับบอดี้โกฟก็มาครับ โอ้เริ่มต้น99เองครับ นี่ครับมีหลายราคาครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แรมโบ้ก็มาครับนี่ครับรองเท้า80 บาทนะครับ โอ้80 บาทนะครับรองเท้าแตะ นี่ ด้านนี้จะเป็นเครื่องสำอางครับ3 ชิ้น 100ครับ แปรงปัดขนตาเยอะแยะครับที่ปัด3 ชิ้น 100ครับ ยาวชุดเครื่องนอนก็มีครับ นะครับชุดเครื่องนอน นี่ด้านนี้วอลเล็ตครับ วอลเล็ต1 แถม 1ครับ ของเซลล์เยอะมากเลยครับ ราคาโรงงานเลยครับนี่ โอ้นี่เริ่มต้น100ครับ เสื้อเชิ้ต คอปก เสื้อยืดก็มีครับ แบรนด์เนมนะฮะ อ๋อของยี่ห้อ GQ ครับ ด้านนี้จะเป็นวาโก้ครับ วาโก้ครับ
กูยังไม่ถึงงาน
นี่เพิ่งบ่าย 3นะครับคนยังแน่นเยอะมากเลยครับ ถ้าช่วงเย็นนี่โหเยอะมากกว่านี้แน่นะครับ ครับเดี๋ยวเดิน ไปทางนี้เดี๋ยวค่อยวนกลับมาครับ
ฝั่งจุฬากับพระรามสี่เขาไม่ได้เนี่ย
นี่ครับปังเวอร์ก็มีครับกะละแม แม่เกดครับ
ต้องให้ท่านว่า
นี่ครับ กะละแมหม้อแกงแม่เกดอยู่นี่ ปังเวอร์ก็อยู่นี่ครับ ครับ ปลาหมึกก็อยู่ตรงที่นี่ครับ เอเดก็มีครับ เป็นข้าวเกรียบครับ น้ำก็มีครับคามุครับ คามุ69เองครับ ราคาเดียวเลยครับนี่ นะครับมาม่าก็มีครับ3 ซอง25 บาทโอ้
คนกินได้เลย
ขายตัวแล้วพูดเลย
นี่ครับรองเท้าด้านนี้1แถม1แล้วครับ เดี๋ยวดูราคาครับ1แถม1ครับ
แถมหนึ่งเลยนะคะรองเท้าเพื่อสุขภาพ1แถม1เลยนะคะลูกค้า300ได้2คู่เลยแต่ราคาขาย800
1แถม1ครับโอ้ สุดยอดมาก ผมมาถ่ายช่วงบ่าย 3 โมงนะครับ คนก็เยอะครับผม ตอนแรกคิดว่าคนจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โอ้ เยอะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงเย็นด้วยโอ้เยอะ นี่ครับแม่ประนอมครับ น้ำจิ้มที่อร่อยที่สุด แม่ประนอม
แวะชมสินค้าราคาถูกของแม่ประนอมได้นะครับสดๆใหม่ๆจากโรงงาน
แม่ประนอมครับ
ดูก่อนได้นะครับแต่อยาก
ครับมีตุ๊กตาระบายสีด้วยครับนี่ครับมาโชว์ฝีมือได้ครับ โอ้แล้วก็มียิงปืนด้วย ชุดละ40ครับ1ชุดมี6ลูก นี่ครับ
แวะก่อนได้นะคะแวะยิงปืนก่อนได้ค่ะ
ลูกละ50 3ลูก100ครับ โอ้ของรางวัลนี่ครับ ตุ๊กตาเยอะมากเลย ตัวใหญ่1ดอก400ครับ1ดอก150นี่ครับ
มาได้นะคะ
มีชิงช้าสวรรค์ด้วยครับ ครับส่วนยิงปืนครับ มาประลองความแม่นเลยครับ นะครับของกินก็มีครับ นี่ครับขนมเบื้องขนมไข่ครับ ไข่ปลาหมึกก็มีครับบ้งหนึ่ง นี่ครับโซนของกินครับ ของกินก็จะอยู่รอบๆครับผม นี่ครับรสชาติแห่งสยาม นี่ครับร้านขนมไทย 10 บาทครับกระทงละ10 บาท นี่ครับมีคุก
แล้วไปที่มันก็มีตลาด
นี่ครับไอติมน้ำเลมอน99
ป้า มาปี๊ดไม่เอา
มะขามเทศครับ นี่ครับมีที่นั่งรับประทานด้วยครับ โล่งกว้างเยอะมากครับ ปลาหมึกครับ
มาเสี่ยงโชคกับเราได้นะคะที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ
โอ้ ตัวเบลเลอร์เลยครับ แน่นอน แน่นอนจริงๆครับ ฝรั่งบอกน่ารักมาก น่ากินมากครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ชุดละ100ครับ โอ้ปลาทูตัวละ50นะครับน้ำพริกปลาทูน่ากินมาก นี่ครับแพ็ค130ได้4ตัว โอเคครับมีคุกเตี๋ยวคุกครับ นี่หมูยอไส้กรอกครับ
ที่
น่ากินมากครับ
อายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยการย่อยโปรตีนการย่อยนมมันจะมีปัญหา
แหนมจิ๋วก็มีครับ เล็ก 100ใหญ่200ครับแหนม
แต่ว่านมตัวนี้สามารถที่จะกินได้ท้องไม่เสียนะครับคนที่มีอายุหน่อยอยากจะมีโปรตีนจากนมเรียนเชิญได้และมีเป็นให้ทดสอบด้วยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็จิบเข้าไปแล้วแก้วหนึ่งนะครับอาการยังไม่มีนะครับตอนนี้ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาตอนนี้ ก่อนที่พิเศษจะลงขายของธรรมชาตินะครับก็เรียนเชิญมาอุดหนุนกับ
ทุเรียนก็มีครับ ขีดละ89ครับทุเรียน นี่ครับเนื้อสวรรค์ เนื้อสวรรค์นะครับนี่ครับราคา มีทั้งเนื้อทั้งหมูด้วยครับ นี่ครับของกินอยู่รอบๆเลยครับ
เราจะดูแลนะครับเป็นที่
นี่ครับฝั่งโน้นก็มีครับ
วันที่19นี้เราก็มีไปงานนะครับของวิทยุการบินนะฮะเป็นองค์กรใหญ่เหมือนกันนะครับ
นี่หนมต้มครับ
เราก็รับ
ขนมต้มมะพร้าวอ่อนครับ
ที่ด้วยนะครับ
อร่อยครับเจ้านี้ผมเคยกินแล้ว
ขออวดหน่อยเถอะ เขาจะได้รู้เรามีงานองค์กรด้วยไม่ใช่
กล่องเล็ก 60 กล่องใหญ่100เดียวครับ
อยู่ตาม งานใหญ่ๆอย่างเดียวพอ <laughs> งานใหญ่ๆอย่างเดียวพอไปทุกงานไปทุกงาน ครับ สอบถามกันได้นะครับ งานบริษัทงานเลี้ยงบริษัทนะครับ งานวันเด็กนะครับ เรามีทีมไป service ได้ทุกที่เลยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะบูธกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ30 บาทลุ้นรางวัลมากมายเลยนะคะ เรียนเชิญที่บูธกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนนะคะ มีของรางวัลมากมายรอทุกท่านอยู่นะคะ เพียง30 บาทเท่านั้นนะคะร่วมทำบุญกับกระทรวงอุตสาหกรรม
นี่ครับไทยเวเวอเรจอยู่นี่ครับ
ไข่เจียวร้อนๆอร่อยอร่อย20 บาทนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างกล่องละ40 บาทพอทุกกินนะจ๊ะพี่จ๋า ไก่ย่างเป็นตัวตัวใหญ่ๆนะจ๊ะพี่สาฟาเบงนะจ๊ะ119 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เอาแวะเข้ามาก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า20 บาท20 บาทร้อยลอยร้อยลอยนะจ๊ะพี่จ๋าเชิญเลยค่ะ
ใช่ไหมเราชูยูติ้งไล รุ่นโชครางวัลจากกระทรวงสาธารณสุขเพียง 20 บาท อะไรออกจ๊ะ อ๋อมอเตอร์ไม่ได้ออกแล้วเพียง 20 บาทนะคะทีวีตู้เย็นรอท่านอยู่ออกวันนี้นะคะ ไม่มีการหมุนกลับนะคะ เพียง 20 บาทนะคะ เชิญค่ะรุ่นโชครางวัลจากกระทรวงสาธารณสุขเพียง 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ และมาที่บูธกระทรวงสาธารณสุขได้นะคะรางวัลที่เราไม่มีการหมุนกลับนะคะ ออกวันนี้หมดเลยนะคะทีวีตู้เย็นไมโครเวฟนะคะเพียง 20 บาทนะคะ
อันนี้มหาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ด้านในมีของเยอะมากเลยครับ
ของฝากจากอุบลทำกันสดๆใหม่ๆ ไม้ละ10 บาท เชิญด้านนี้เลยค่ะ
น้องสวยจ๋า น้องครับน้องครับฟังก่อน พี่ดำแจกรางวัลใหญ่พี่น้องจ๋านั่งก่อนได้เลยเออรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่นั่งก่อนได้เด้อนั่งก่อนนั่งก่อน นี่โต๊ะนี้ว่างโต๊ะนี้ว่างเข้ามาแล้วเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลย นั่งเลยครับโต๊ะไหนพี่ ได้น้องจ๋านั่งเรา
ยอแท้ 100% ของฝากจากอุบล
น้องจ๋าโต๊ะไหนพี่ น้องจ๋ารางวัลใหญ่นะ
ทำกันสดๆใหม่ๆ ไม้ละ10 บาท เชิญ
คุณพี่จ๋าพี่จ๋านั่งก่อนได้ครับมีโกรางวัลใหญ่
โซนด้านนี้ด้าน หน้าเวทีกลางนะครับ
ด้วยด้วย อะไรนะ คุณพี่จ๋านะก่อนได้ครับมีโกเกนแจกรางวัลใหญ่นะครับรางวัล
ครับมีไมโลด้วยครับ
35 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีจำหน่ายที่ไหนนะครับ นอกจากที่นี่ที่งานกาชาดที่เดียวนะครับ แก้วสวยๆอย่างนี้นะครับ กับโกโก้มอลต์ double cookie ของโอวัลตินนะครับ
นี่ครับข้าวเกรียบเพเดครับ
แวะกันก่อนได้จ้า
ร่วมกับสภากาชาด ฉลอง 70 พรรษาขัตติยนารีรัตนาปวงประชาสดุดี ในงานกาชาดประจำปีณบริเวณสวนลุมพินี ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 21 ธันวาคม 2568 ทางสมาคม ได้จัดดูดวงการกุศลเพื่อหารายได้บำรุง
นี่ครับมีเครื่องเล่นเด็กครับบ้านลมครับ อยู่ทางด้านนี้นะครับ โซนไทยๆก็มีครับไซส์ใหม่ครับ ครับมีตุ๊กตาระบายสีด้วย50 บาทตัวเล็กตัวใหญ่100 เดียว ตุ๊กตาระบายสี
วนไปของ
ได้ครับได้เชิญนะครับแต่ว่าเชิญนะครับ
ตัวใหญ่ๆแจกแล้วจ้า
ต่อเนื่องเลยนะคะ
นี่ครับใครปวดเมื่อย
มาเลยค่ะกดไลค์เลย
บริการนวด
กดไลค์ได้เลยการประปานครหลวงนะคะ1 2 3 4 5อีก5ท่านคุณพี่กดยังอ่ะ เดี๋ยวให้น้องช่วยดูให้น้องช่วยดูคุณพี่กดแล้วมาด้านนี้ค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ
นี่ครับนมโฟร์โมส
เชิญเลยนะคะเชิญเลยนะ ค่ะสวัสดีจ้ะเอามาเร็วเหลือ4ค่ะ3แล้วค่ะ2แล้วค่ะขาดอีก1ท่าน รับได้เลยเรามีแฟบสวยๆแจกแล้วก็เดินเข้าไปด้านใน
เราเรื่องที่นั่งเครื่องมาจากญี่ปุ่นกันเลย เราเนี่ยเอาจากญี่ปุ่นกันแท้ๆบอกเลยว่าลาเวนเดอร์ของเราไม่เหมือนที่อื่นอยากรู้ว่าต่างจากที่อื่นอย่างไรมาทดลองดมกลิ่นของพวกเรากันก่อนได้เลยนะพี่ครับเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นหอมธรรมชาติหอมที่แบบว่าหอมแบบ luxury แต่จ่ายในราคาแค่30 บาทเท่านั้นเองครับผม
นะครับตอนนี้นะฮะทุกท่านครับจะหมดแล้วนะจ๊ะอย่างที่บอกไปคือลาเวนเดอร์ของที่นี่นะครับ ที่นี่นะผมบอกเลยว่า
ได้นะคะ